เรานะครับ ยังมีการแสดงให้ชมอีก2 คืนนะครับ
มารำขอเชิญร้อยช่างมารำกับพี่ รำวงสุราษฎร์ธานีคนดีอย่าหนีหน้าไกล มาทนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสุราษฎร์ธานี ชัยยาไม่เคยเสแสร้งพระแสงช่างสวยโสภีสาวชัยบุรีเชิญรำกับพี่หน่อยนางคุณอินชมตรูวันนี้พาผู้มารำข้างทางหน้าเดิมเอวบางเขียนสารูปร่างเหมือนกับนางรำถ้าช้างก็มาละนี่ คนนี้ตั้งใจมารำถ้าชนะงามคำวันนี้มารำกับใคร
สังเกตให้ดีนะครับนางรำชุดนี้หน้าตาจะแลกจะแลกยิ้มแก้มปริกันทุกคนนะครับ
มารำขอเชิญร้อยช่างมารำกับพี่ รำวงสุราษฎร์ธานีคนดีอย่าหนีหน้าไกล มาทนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสุราษฎร์ธานี ชัยยาไม่เคยเสแสร้งพระแสงช่างสวยโสภี สาวชัยบุรีเชิญรำกับพี่หน่อยดาวคุณอินชมตรูวันนี้พาผู้มารำข้างทางหน้าเดิมเอวบางเพียนสารูปร่างเหมือนกับนางรำถ้าช้างก็มาละนี่ คนนี้ตั้งใจมารำถ้าชนะงามคำวันนี้มารำกับใคร
น้องนี้สาวกาญ
มารำขอเชิญร้อยช่างมารำกับพี่ รำวงสุราษฎร์ธานีคนดีอย่าหนีหน้าไป มาธนงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสุราษฎร์ธานี ชัยยาไม่เคยเสแสร้งพระแสงยังสวยโสภีสาวชัยบุรีเชิญรำกับพี่หน่อยนางคุณอินสมรูวันนี้พาคู่มารำข้างทางหน้าเดิมเอวบางเขียนตารูปร่างเหมือนกับนางรำมาช้างก็มาละนี่ คนนี้ตั้งใจมารำถ้าชนะงามคำวันนี้มารำกับใคร
สาวกาญจนดิษฐ์ ขอชิดพี่ชายพงัน พนมชวนฝันคีรีรัตน์ทำฉันให้ต้องหวั่นไหว วิภาวดีขอรำกับพี่นั้นได้หรือไม่ เวียงสามนี้ก็จริงใจสมุยอย่าได้รำคาญสงสารพี่ชายดอนสักอกหักมาแล้วตั้งนานตาคุณนาสารสนุกสนานที่ได้มารำ
มารำขอเชิญร้อยช่างมารำกับพี่ รำวงสุราษฎร์ธานีคนดีอย่าหนีหน้าไป มาชนะงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสุราษฎร์ธานี
ขอบคุณครับ นะครับได้ผู้แสดงทั้งหมดนะครับเด็กหญิงคณิษฐาหนูนุ้ยนางสาวปภาวดีเก่งกิจการ นางสาวสันนิพาชูเพชรนางสาวสุชาดาโนนสันนางสาวทิสารัตน์พรหมเจียมคุณเยาวพันธ์เรืองอุทัยนางอาพรนวลสันคุณวราพรถาวรพรคุณกฤตพันธ์ห้องพิชัย คุณพรศรีชัยพฤกษ์ชัยฤกษ์คุณสิริวัลชุ่มละไมคุณพารินเข็มกลัด คุณจิรสุภาพรเกื้อสมคุณสุราวดีกลิ่นสวคนคุณสุภาพรแดงสุภาคุณอรวรรณชูเพชรคุณจินตนาสุพัฒนุกูลคุณวารินแซ่ห้าวคุณ สุธาทิพย์ปล้องสุวรรณ คุณชวีปล้องสุวรรณคุณปริชัดปิรามพิทวัฒน์คุณวาสนาทองศรีทอง คุณดารณีคงพยัคฆ์และอาจารย์เพ็ญทิพย์เวคะจำรูนนะครับรายนามผู้แสดงในชุดนี้ ท่านสังเกตได้ดีนะครับผู้แสดงชุดนี้เดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะทองสรงน้ำหลวงพ่อ ที่วัดท่าไทรแห่งนี้ นะครับ ขอเชิญครับขอเชิญครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะท่านกำนันพงศักดิ์จากแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่าน ให้เกียรติมาอยู่ร่วมจนเสร็จสิ้นการรำถวายหลวงพ่อในค่ำคืนนี้พร้อมท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับหลายท่านที่ไม่ได้ชื่อเอ่ยนามนะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ในโอกาสนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนทุกท่านนะครับเทศบาลนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านนะครับ หน่วยรักษาความสงบพี่น้องอปพร ทุกคนทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้อีกสักครู่นะครับก็ขอรับชมรับฟังมโนราไข่เลี่ยมกันต่อนะครับ การพูดคุยครั้งนี้คืนนี้นะครับหากผิดพลาดประการใด